กับทางคณะกรรมการจัดงานและพุทธศาสนิกชน ขอขอบพระคุณท่านนิคมหมอยแก้วปลัดอาวุโส ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิพุทธังสรณังกัจฉามิ
ทุติย ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมัง
มะโดกัมมัง อโหสามอกุศล ด้วยวาจาก็ดีผ่านได้เลยครับผม รับจัดที่รับรองไว้แล้วนะครับขอขอบพระคุณทั้งสามท่านนะครับทั้งฝ่ายท้องถิ่นท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลฝ่ายท้องที่ ครับกำนันทักกตินหอมกำนันตำบลนากาชาติตลอดถึงปลัดอาวุโส ครับทางคณะกรรมการจัดงานขอขอบพระคุณท่านกำนันอุดรพลพิชัยอดีตกำนันตำบลนากาชาติวันโอกาสนี้ครับขอขอบพระคุณด้วยความเคารพครับ
ปะทวิโภคะเรตมิเสเกตาปะโมตา กาปะโตปะโมกติสุวาจากามังปะทากิ ทินางมโน อาคา เน ชยันโตโพธิยาโมเล ชย ชยันตุชยมังคะเลปะปะโตเยตังพระมจาริสุปทา กายกรรมังวาจากรรมังปะทังทินัง ทินังมโนกัมมังปะเนเตเตปะทัง ปะทังเกนาติกตวานาลปันตเต อา
อ๋อคนั้นเดี๋ยวรอรอฐานจุ่มก้นก็ได้รอฐานจุ่มก้นก็ได้
สิทธิ์เมนสิทธิ์ของพระแดงโอภาโสก็จะได้ นำศิลปินครับมารำถวายทุกๆปีครับปีนี้ก็เช่นกันครับหลังจากนี้แล้วครับพี่น้องก็จะได้ชมศิลปิน เป็นมโนรานะครับ นะครับคุณภัคพงศ์บุญเกียรติ ครับ ขอให้พบผมตรงนี้ครับที่ท่านประธานงานเรื่องอนุโมทนาบัตรไว้นะครับ เรือส่งผู้สูงอายุนะครับเพราะตอนนี้ทางคณะกรรมการจัดสถานที่ไว้ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระธรรมคายวาจาสิทธิ์ ครับหลังจากนั้นต่อ ต่อมาก็
ฮัลโหล พี่น้องนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับเราเปิดโยบุญนะครับโยบุญของวัดมาเฟืองนะครับเดี๋ยวมาโรราเช็ดเครื่องเช็ดอะไรตรงนี้ก่อนนะครับแป๊บเดียว
คุณคุณหน้าในเรือยังไม่กี่คน จึงเป็นเข้มของวิทยาลัยช่วงภาคตักสิ้น ในปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สามสิบสอง คณะมโนราคณะนี้นี่ ยังเหลืออยู่สักคนไหมไม่รู้ ครับนี่คือเข้มของวิทยาลัยช่วงภาคตักสิ้น คนที่เป็นนกน้อยที่นาโนที่ชีวิตนี่เป็นของชุมชนเป็นเป็นของหมู่บ้านได้ ครับเราฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเขาไม่ได้ว่างรางวัล ครับเขาไม่มาอย่างเจ้าตั้งเป้กับรำด้วยตั้งเป็น จริงๆเป็นแต่ตอนนี้มันที่เก้า สามสิบเอ็ดสามสิบสอง กับถึงผมกันอยู่รวมในคณะกรรมการของ ในคณะที่ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ว่าชุมชนเรานี่ครับ ไม่เคยโอ้ยให้เรื่องคำว่าศิลปิน ไม่เคยโอ้ยแต่ไม่ได้ยินกล้องสักตุ้งอาจารย์ เพราะว่าเจ็บพุงและ กับเจ็บพุงและศิลปินนั่งลุงโนราป้านไปป้านมาถ้าไม่ได้ยินกล้องสักตุ้งเรื่องในวัดเฟืองนั้น เจ็บพุงเจ็บหัวกันมั่งและเพราะว่าปนันนั่งโดยนั่น กับได้ยึดถือกันมาตั้งแต่รายการนี้กับจนถึงวันนี้เมื่อมีงานเกี่ยวกับวัดน้ำแดงโอภาโส
ดาวลูกพ่อหมดลอยและโยไว้เราจะครูและไปกวนนะ
แม่เออมันดาลูกว่าเป็นคนแก่
มารดาทักทาบ้านจะอยู่ดาแก